นี่วันที่ 18 ธันวาคม 2567 เพจจำหน่ายพันธุ์กล้วยสายพันธุ์ท่ายาง นี่ครับ คัดหน่อกล้วย ส่งให้ลูกค้าอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 1,200หน่อ อันนี้ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงคัดนะ อันนี้แฟนผมคัด ผมคนถ่ายคลิป อันนี้ก็ นี่ครับ หน่อก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คัดสดใหม่เสมอ ลูกค้าไม่มีกัน 5-6 วันแล้วมาให้ลูกค้า ไม่มี ไม่มี คัดสดใหม่เสมอเลย ก็หน่อเคอรี่ก็คะไซส์เล็กบ้าง ไม่ได้ว่าจะเล็กเกินแบบเนี้ย เนี่ย ประมาณเนี้ย หน่อเคอรี่ แต่ก็ตัดให้พอดีกับลัง ออเดอร์ก็มีตลอด หน่อเคอรี่วันละห้าลัง หกลัง 10ลัง 50ลัง 80ลัง มีตลอด มีทุกวัน แล้วก็ไม่ได้ยิงแอด ไม่ได้ยิงโฆษณา ก็อาศัยลูกค้า ขอบคุณลูกค้ามากๆ ที่ติดตามผมทางเพจ ทางเฟซบุ๊ก ผมก็ขอบคุณมากๆ ลูกค้าที่แนะนำบอกต่อกันอีกทีหนึ่ง ถึงมีออเดอร์ทุกวันนี้ ก็มีทุกวันยันปีใหม่ มีทุกวันเลย ตอนนี้ทั้งหน่อส่งพัสดุ ทั้งหน่อลูกค้าไปปลูกที่สวน หน่อปลูกมีตลอดเลย โพสต์บางครั้งโพสต์หน่อส่งพัสดุ ผมก็ไม่ค่อยได้โพสต์ ส่วนมากจะโพสต์หน่อปลูก มีส่งทุกวัน ทุกวัน บอกไว้ก่อนทุกวันเลย ส่งพัสดุ นี่ก็จะรวมยอด จะส่งพรุ่งนี้ แต่ทำวันนี้งัดหน่อ ส่งให้หน่อปลูกให้ลูกค้าก่อน ท่านใดสนใจพันธุ์กล้วยก็ทักเบอร์โทร 0819293691 แล้วก็หน่อเคอรี่นี่ 290 บาท รวมเก็บปลายทาง จำนวน 10หน่อ พร้อมส่งเก็บปลายทาง ระบบโอนก็ 270 บาท ถ้าลูกค้าตั้งแต่ 500หน่อขึ้นไป ลูกค้าต้องโอนมัดจำ หน่อปลูก หรือว่าหน่อส่งพัสดุตั้งแต่ห้าลังขึ้นไป หรือ 50หน่อขึ้นไปก็ต้องเป็นระบบการโอน ก็ลูกค้าโอนทุกคน ตอนนี้ได้ลูกค้าโอนแทบทุกเจ้าเลย น้อยเจ้าที่จะระบบปลายทาง ก็รักษาคุณภาพแล้วกับลูกค้าตลอด ก็กล้วยนี่ก็คือเขาตัดหมดแปลงแล้วเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวทำงานต่อครับ วันนี้ลุยมาแปลงแรกแล้วก็แปลงที่สอง โอเคครับ สวัสดีครับ